ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ยามแลงครับ ประมาณ ห้าโมงครึ่งเนาะห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นี่ครับ พาเบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งดู ทักทาย ทางช่อง YouTube ด้วยครับ <laughs> ปีหนึ่งลงคลิปสองเทื่อ นี่ครับ โอ้ท้องฟ้ากำลัง ตะเวนพวมสิตกดินเนาะ นี่ครับ นี่ เจ้าก็กำลัง ขับรถเมือเฮือน เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ก็ใช้น้ำนำนี่แหละครับโซลาร์เซลล์นี่แหละครับ นี่ครับ กบเฮาก็เอาเอาออกส่วนหลายละกินก็เบิดละ โอ้สะออนตะเวนเนาะ สวยงาม บรรยากาศ บ้านๆ นี่ก็สิเป็นนาโคกนะครับหม้องนั้นก็เฮาก็เฮ็ดคลองใหม่ ปลูกพวกกกล้วย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าว ตอนนี้ ก็ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ เท่าใดล่ะมื้อนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ สองห้าหกหก จริงๆมื้อนี้ก็มีหวายอยู่ครับ มันก็มีต้นรอดต้นหยัง แต่มื้อนี้ หาเลาะเบิ่งข้าวกับบักหอยจักหน่อย รู้สึกว่าบักหอยสิหลายขนาดเลยช่วงนี้ บรรยากาศยามแลงๆ ทักทายทาง YouTube หน่อยเด้อครับ เดี๋ยว สักเดือนตุลาคมสิเลยลงคลิปแบบ เรื่อยๆเด้อเดือนตุลาคม เดือนนี้ขอบายก่อนเดือนนี้ เพราะว่าหลายช่องที่ผมเฮ็ดก็บ่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ พ้อกันอีกทีก็เดือนตุลาคมเลยนะครับ อีกอาทิตย์เดียวหรอกว่า นี่ครับ กบก็มีได้พี่น้อง เพราะว่าเราปล่อยกบเก่าเราออก นาก็บ่หลายเนาะครับ ปีนี้ก็ฝั่งนี้ก็สิเป็นนาดำโอ้ สะออน ธรรมชาติบ้านเรา นี่ครับหม้องนี้ ถึกแสงตะเวนอีก ข้าวพวมกำลังตั้งท้อง ได้การเลย ปีนี้ก็ เป็นนาดำเนาะ บักหอยก็หลายหลายเด้อยู่นี่ ข้าวนี่เป็นกอเป็นกอเลยปีนี้ เรื่องน้ำบ่ต้องห่วงปีนี้ครับ จัดเต็ม บ่มีแห้งฝั่งนี้ เพราะว่าปล่อยได้ซุมื้อน้ำ บักหอยก็บ่ต้องห่วงคือกันพู้นน่ะ เพียบ กัดกินกกข้าวอยู่ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศห้าโมงครึ่งครับ ความสีมืดมืด อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ อากาศยามแลง ยามนี้เขาเจ้าก็สิน่าสิใส่เบ็ดกบแล้วมั้งเนาะ เริ่มใส่แล้วครับ เริ่มใส่แล้ว นี่เป็นนาดำทั้งหมดเลยบ่มีหว่านจักแม้แต่ไร่เดียวนะครับฝั่งนี้ ข้าวก็เป็นกอเป็นกอเลย บักหอยก็เพียบคือกันนะครับ มีทั้งหอยจูบหอยนะ เพราะว่าปีนี้ก็เน้นไปทาง บ่เน้นเคมีหลายครับ บักหอยก็เอามาปล่อยทั้งบักหอยจูบ บักหอยปัง กบก็ปล่อยออกส่วนหลายนะครับ กบปีนี้ เพราะว่ามันเพาะลูกแล้วมันบ่ได้ลูก เราก็เลยเอาออกเลย ปล่อยแล้วอีโตนมันนะครับ มันบ่แข็งแรงหั้นนะ เกลือข้าวมันน้อยโพด ครับ บรรยากาศตะเว็นตกดิน ข้าวกำลังตั้งท้อง โอ้ ซะแม่นอยู่ใกล้ตะเว็นก็ได้ นี่ครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นโคกทั้งหมดนะครับ พันกว่าไร่ สำหรับเก็บเห็ดได้สบาย ผู้ใดมักเก็บเห็ดมาเลาะเก็บเห็ดได้เลยโคกอยู่นี่ น้ำก็หลายอยู่นะครับ บ่ต้องห่วงปีนี้ บ่ต้องย้านแห้งแล้งฝั่งนี้ น้ำแห้งยามใดปล่อยโซลาร์เซลล์ลงเลย นี่ครับ โอ้ สะออนข้าว บรรยากาศยามแลงแลง สวัสดีช่อง ช่องใหม่เรานำแหน่เด้อครับ ช่องเพจเรานี่ล่ะ อ่า YouTube ก็ไผอยากติดตามก็ซับสไครบ์ได้เด้อครับ หลายช่องอยู่ บ่ว่าสิเป็นช่องมวยไทยยุคใหม่ อ่า ช่องเล่าเรื่อง ตำนานเรื่องเล่า บายพงษ์สิทธิ์ พงษ์เจริญ ตอนนี้ก็ว่าสิลองเฮ็ดเพจเบิ่งอยู่ จักสิผ่านบ่ผ่านนะครับ เพจก็ได้ นี่ครับ โอ้ แดดตะเว็นเนาะ พู้นน่ะ นี่ครับ น้ำก็หลาย นี่ก็เป็นนาดำครับหญ้าก็ยังยังบ่ค่อยมีดอก ทดสอบกล้องนำมื้อนี้บ่ได้ใช้ไมค์เด้อครับใช้เป็นกล้องสดเลยมื้อนี้ไมค์ก็บ่ได้ใช้เลย นี่ครับท้องฟ้าก็โอ้สวยงามเนาะ เอาฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อครับ อัมพวันฟาร์มเฮา YouTube เฮา เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ